สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ วันนี้แม่เวียงจะพาเดินดูรอบบ้านค่ะ อันนี้คือ บ่อซีเมนต์เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองค่ะ ค่ะ อันนี้ปลาหมอ อันนี้กบ กบ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะคะ นี่สระบัว นั้น นกเขาไม่ใช่นกเรา เยอะเลยนกเขา ชอบจริงๆปังปอน ชอบนกเขา อันนี้ชวนชม ชวนชม ชวนชมสีขาว แล้วก็สีชมพู ชมสีขาวและสีชมพู อันนี้กล้วยไม้ป่า กล้วยไม้ป่า กุหลาบยังไม่เป็นดอก กล้วยไม้ จะโรยแล้ว ทับทิม ลูกหายไปไหนหมด โอ้ยนู่น ทับทิม อันนี้สมุนไพรเขานะเนี่ย สมุนไพร นี่มะลิซ้อนกำลังจะเป็นดอก มะลิซ้อน ให้ดู อันนี้แคร์ ให้ดูน้ำดอกไม้ อันนี้ใบหูเสือ ถ้าเด็กเป็น ซางเอาใส่กระหม่อมขยี้ยี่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 ใส่กระหม่อมให้ น้ำดอกไม้จะพากิ่งหักแล้วดก ดกมาก ต้นนี้มีสามลูก ตอนแรกๆก็หลายลูก สุดท้ายเหลืออยู่สามลูก ผักกุ้ยช่าย ผักคาด กระทกรก สาระแนชู มันมะม่วงสามฤดู มีรังมดแดงด้วย เดี๋ยวไปแย่ไข่มดแดงดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ